เอามาปลูกในกระถางครับ โอเค เหลืออีกขั้นตอนนึงครับขั้นตอนสุดท้าย ต้นนี้ใหญ่มากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ คลิปนี้เราจะมาติดตามต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ไปหา ต้นพญาจงอางดำมาจากสวนยางครับเดี๋ยว เราจะมาดูครับว่าพอหาต้นบอนพญาจงอางดำมาเสร็จแล้วเราจะทำยังไงครับ ผมก็เอามาล้างครับผมมาล้างรากให้มันสะอาดกันเลยครับ รากเยอะมากครับเพื่อนๆสมบูรณ์มากเลยที่ผมได้มา ผมมีเทคนิคการดูแล พวกต้นไม้ใบพืชที่ขุดมาจากดินธรรมชาติครับผมมีคลิปอยู่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองไปติดตามรับชมได้ครับเทคนิคการดูแล ต้นพญาจงอางดำครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาต้นบอนพวกนี้นะครับ แช่ น้ำไว้1 คืนครับ โดยที่ผมใช้ไตรโคเดอร์ม่าแช่ พวกนี้ครับ ฆ่าเชื้อราที่ติดมา ไว้1 คืนก่อนที่จะลงกระถางปลูกครับ เชื้อราที่ผมใช้ก็เป็นเชื้อราชนิดผงนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับ ไตรโคเดอร์ม่านี้ก็ เป็น เชื้อราชั้นสูงครับ หน้าที่ของไตรโคเดอร์ม่าก็คือ ทำลายเชื้อราชั้นต่ำที่อยู่ในโลกพืชแล้วก็กินเชื้อราชั้นต่ำพวกนั้นครับ ประมาณ1ช้อนพอครับไม่ต้องพูนนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็มัดถุงเก็บรักษาไว้ให้แน่นนะครับมัดถุงให้แน่น การเก็บรักษา มัดถุงใส่กระปุกแล้วปิดฝาให้แน่นแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาครับ มันจะอยู่ได้เป็นปีๆครับไตรโคเดอร์มาเชื้อไม่ตายครับ แล้วก็คนครับ คนไตรโคเดอร์มาให้เข้ากันกับน้ำ ไม่ต้องเต็มถังนะครับประมาณนี้พอ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาต้น ว่านพญาจงอางดำใส่เข้าไป เวลาจับต้องหรือเคลื่อนย้ายเพื่อนๆระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวก้านเขาช้ำครับก้านเขาช้ำแล้วก็เดี๋ยวเกิดความเสียหายเลยเสียดายครับบางทีอย่างเช่นต้นใบงามๆแบบนี้ครับถ้าเกิดเรา ไปเคลื่อนย้ายหรือทำเขารุนแรงเดี๋ยวมันช้ำแล้วมันจะตายไปเสียดายครับเพื่อนๆโอเคครับ ผมจะพักไว้ในถังนี้ครับแช่ไตรโคเดอร์มาไว้1 คืนนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาปลูกลงกระถางกันนะครับ ไปครับลงถังกันเลย หลังจากที่ผมได้แช่ต้นบอนพวกนี้ครับ ได้แช่เชื้อไตรโคเดอร์มาไว้1 คืนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการลงกระถางกันเลยนะครับ ส่วนดินพวกนี้ผมก็เมื่อเช้าได้ไปขุดมาจากแถวข้างบ้านนะครับดินพวกนี้ก็จะเป็นดินป่ายางดินร่วนซุย ผมก็ใช้ดินนี้ครับ ผมก็จะใช้ ดินผสมสูตรมูลไส้เดือนครับในการ ไปเติมหน้าดินให้กับ เป็นปุ๋ยครับดินผสมสูตรมูลไส้เดือนนี้ก็จะผสมเชื้อไตรโคเดอร์มามาด้วยแล้วเช่นกันครับ เอาไว้ ฆ่าเชื้อราที่ติดมาจากดินที่ผมไปขุดมานะครับ มันจะเป็นอาหาร ด้วยครับดินไส้เดือนผมจะโรยข้างหน้าไว้ครับ เพื่อนๆดูนะครับที่มันเป็นสะเก็ดขาวๆนะครับนี่คือเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับที่เป็นสะเก็ดเล็กๆขาวๆนะครับ นี่คือเชื้อไตรโคเดอร์มา ต้นนี้ใหญ่มากครับเพื่อนๆ โรยบางๆครับ ดินไส้เดือนดินตัวนี้ดีมากครับ เป็นอาหารให้กับต้นบอนของเราแล้วก็มีเชื้อไตรโคเดอร์มาผสมอยู่ จะทำหน้าที่ กินเชื้อราชั้นต่ำที่อยู่ในดินครับ โอเคครับได้แล้ว4ต้น เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับ วิธีการปลูก ต้นบอนที่ขุดมาจากธรรมชาติแล้วก็เอามาปลูกในกระถางครับ โอเค เหลืออีกขั้นตอนนะครับขั้นตอนสุดท้าย นะครับผมก็จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมน้ำในนี้ประมาณ5ลิตรครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณครึ่งแก้วครับ นี่ครับ ประมาณครึ่งแก้วนะครับผสมกัน แล้วคนให้ทั่วครับ โอเค แล้วก็ราดลงไปในดินเลยครับ โอเคครับ จบทุกขั้นตอนในการไปหาต้นบอนพญาจงอางดำ และต้นบอนต่างๆมาจากพื้นที่ธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ